เทศบาลตำบลท่าศาลา ขอเชิญน้องๆ หนูๆ และเยาวชน ร่วมกิจกรรม วันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ณ ลานกิจกรรมเทศบาลตำบลท่าศาลา ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ภายในงานพบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย การแสดงบนเวที โชว์ความสามารถพิเศษของเด็กๆ และเยาวชน กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมซุ้มการเรียนรู้ กิจกรรมกลางแจ้งและเสริมพัฒนาการ พร้อมตะลุยเมืองมหาสนุก ซุ้มเกม บ้านลมสไลเดอร์ แทมเบอรีน และเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมรับของขวัญของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดี อิ่มอร่อยกับซุ้มอาหารและเครื่องดื่ม อย่าลืมอย่าพลาด ในงานวันเด็กแห่งชาติ เทศบาลตำบลท่าศาลา ฟรีตลอดงาน พบกันที่ลานกิจกรรมเทศบาลตำบลท่าศาลา ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป แล้วพบกันนะคะ